สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ทำการเปลี่ยนตัวบูชปลายแฮนด์นะครับ อันนี้เป็นเวฟ 125 ผมนะ ของเดิมจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ที่ผมซื้อมาใหม่จะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็มีบูชข้างในแบบนี้ ของเดิมเนี่ยถ้าเราขันออก ขันน็อตไขควงนะครับออก เราจะเจอกับบูชตัวด้านใน ที่เป็นแบบนี้ มาดูครับว่ามันถอดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เพื่อนจะสังเกตรูตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูของที่ถอดออกมา อันนี้คือถอดออกมาแล้วข้างหนึ่งนะครับ มันจะเป็นกิ๊บ เป็นสลักนะครับผมเนี่ย เป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับทั้งข้างบนข้างล่างนะครับมีทั้งข้างบนและข้างล่าง ให้เรานะครับใช้ไขควงนะครับ ตอกให้กิ๊บตัวสลักมันพับลงไปก่อนนะครับผม เนี่ยสลักบนล่างเนี่ยให้มันพับลงไปนะครับ พับลงไปแล้วเราค่อยๆตอกมันออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้พับตัวสลักลงไปแล้วนะ พอสลักมันล้มแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เลย ตัว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับของเดิมๆติดรถนะครับผม เมื่อเราถอดอันนี้ออกมาแล้วก็จะ รูก็จะโล่ง แล้วเราก็ใส่ ตัวใหม่ของเราเข้าไปเลย ตัวใหม่ของเราแล้วก็กะกับต้องใส่ปลอกแฮนด์ก่อนนะครับเพื่อนๆตอนใส่นะ กะระยะ ว่าให้มันชนปลอกแฮนด์พอดีแล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้จะไป ดึงกับน็อตแหวนตัวเล็กตัวนี้นะครับทำให้บูชตัวนี้มันขยายออกนะเมื่อมันขยายออกมันก็จะดัน อยู่ในแฮนด์ของเรา โอเคก็ประมาณนี้ครับเป็นทิปเทคนิคง่ายๆนะครับผมสำหรับใครที่หาวิธีอยู่นะ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ